ส่องแคปชั่น ป๋าเต็ดยุทธนา โพสต์ภาพคู่ ทิมพิธา ทำคอมเมนต์สนั่น หลังจากการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการทั่วไป เลือกตั้งสส เมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม ที่ผ่านมาซึ่งก็มีประชาชนคนในวงการบันเทิงออกมาใช้สิทธิกันอย่างคึกคัก โดยหลังจากที่ปิดหีบแล้วก็ยังเกาะติดการนับคะแนนกันแบบเหนียวแน่น อัปเดตคะแนนเลือกตั้งล่าสุดวันนี้ วันที่ 15 พฤษภาคม 66 เวลา 9:57 น.ผลการนับคะแนนเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการ จากสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง กกต.พรรคก้าวไกล ก็มีคะแนนนำโด่ง ทั้งนี้ทางด้าน ป๋าเต็ดยุทธนา ได้โพสต์ภาพลูกโป่งสีส้มและภาพคู่กับทิมพิธา พร้อมแคปชั่นระบุว่า กรีดออกมาครับ กรีดออกมา และไม่เคยถ่ายรูปคู่กับนายกมาก่อนในชีวิต หรือถ้าเคยก็ไม่น่าจะอยู่ในเสื้อฮาฮาแบบนี้ ยินดีด้วยครับทิง ซึ่งก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่น